ดอกทานตะวันไม่อยู่ แถวแรก ไม่มี โอ้ยเจ็ดพันห้าเลยนะคนดู เสียวแวบเลย สวยพันหกนั่นแหละครับผม <laughs> สวยๆนะครับผม mega win นะครับ สองพันสองร้อยแปดสิบ โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมมาจอง AMB อีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ ไม่ได้เล่นนานนะครับผมวันนี้ก็มาจัดสักน้อยนะครับผมมาดูนะฮะก็ มาดูเลยนะครับผม หนึ่งหมื่น บาทอีกแล้วนะครับผม ถ้าเป็นค่ายพี่จีมจะไม่เล่นแบบทุนเยอะนะถ้าค่ายอื่นนี่ไม่ค่อยมั่นใจต้องจัดแบบเต็มกราฟนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> ไป พูดเยอะไปแล้วนะครับผมดูก็ลุยกันเลยเบ็ดแปดสิบบาทนะฮะ มาแล้วครับผมแปดบาทแรกนะฮะ <laughs> ชิวๆไปก่อนละกันนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยนะครับผม มา แล้วจังหวะนี้ยังไงครับผม scatter นะครับผมมาหรือเปล่าโอ้โห สภาพนะครับผมมา combo ที่หนึ่งแปดสิบบาทก็ดู เอาแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็ดูสวยไหลไหมสวย combo สอง อื้อหือ มาโบบาอีกสี่สิบแปดบาทครับวายหนึ่งตัวสวยสามร้อยสามสิบหก ชิวไปครับผม สวยเพื่อนสวยเก้าร้อยหกสิบนั่นแหละ คอมโบเดียว ถ้ามีต่อดิ สวยๆเลยนะมีพันอะ อันนี้มันแค่คูณหนึ่งนะเก้าร้อยหกสิบบาท big win นะ กำไรสองร้อยแต่เขาเรียกกำไรหรือเปล่าวะทุนเราเยอะขนาดนี้ <laughs> โอ้โห มาชิวไปคนดู โบะไปหนึ่งทีสิบหกบาท อืมไอตัวดอกไม้นี้แถวแรกไม่มี ตัวเชื่อมไม่มี โบะไปสองคอมโบครับผมสองร้อยสี่สิบ คูณสี่มาเปล่า สวยเพื่อนสวย โบะไปหนึ่งทีแปดสิบอีกแล้วนะครับผมไม่ได้อะไรเลย ปันเบ็ดแปดสิบบาทแล้วมันต้องเกินดิ อันนี้กำไรสี่สิบสวย โอ้โหห้าแถวเรียง ต้องเพิ่ม bet หน่อยแล้วแหละนะครับผมท่านผู้ชม bet สองร้อยไปเลยแล้วกันวัดสุดวัดเลือดวัดหนองไปเลย <laughs> หมดนี่มีจุก มาดิคุณดู bet สองร้อยไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป แต่ถ้าซื้อเท่าไหร่หมื่นห้าไม่ถึงอะดิ แปดพัน วัดเลยรอบเดียวแล้วกันคนดู เก้าพัน หกพันเจ็ดดอ มาเจ็ดพันห้าครับผม <laughs> โกโก้กลัว เอาละนะฮะคนดูเจ็ดพันห้าไม้นี้ มา เดี๋ยวไปดูกัน กี่ฟรีดีวะเนี่ย เอาแบบสุ่มดีไหมคนดู สุ่มแล้วกันมา ขอฟรีสิบสองสวยคูณสี่นั่นแหละแลมโบ เปิดแรกมาก่อนเลย <laughs> เบาไปหนึ่งที ดอกทานตะวันไม่อยู่แถวแรก ไม่มี โอ้ยเจ็ดพันห้าเลยนะคนดู เสียวแวบเลย สวยพันหกนั่นแหละครับผม <laughs> สวยๆนะครับผม mega win นะครับ สองพันสองร้อยแปดสิบบาท ได้ สามพัน ละเหลือสี่ฟรี มาขอเยอะๆขอเยอะๆคนดูโอ้ย เก้าพันหกร้อย ครับผมสวยเลย ไอ้ช่า เอาดิ ดอกนี้คุ้ม เก้าพันหกร้อย ครับผมท่านผู้ชม super mega win นะ ไอ้ช่า กำไรอีกแล้ววันนี้ รับไปเต็มๆไป คูณสิบสองต้องมาแล้วแหละ สองพันสาม สวยเพื่อนสวยไหลไปไหลไป ไอ้เชี่ยดอกเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตกกันเลยทีเดียวนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> กำไร ห้าพัน ครับผมแลมโบนะฮะวันนี้นะครับผมก็ พอเลยแล้วกันนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมดูสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะฮะส่วนใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรค่ายอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวไปจัดให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ